เห็นเยอะแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสนใจค่ะ นี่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 ไม่ใช่ไม่ต้องสนใจนะ คิดว่าไม่ต้องงง ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือส่วนผสมของทั้งหมดนะคะ ที่เราจะแยกออกมาเป็นสี่ส่วนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ หัวเชื้อแชมพูค่ะ แล้วตรงนี้เป็นโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือของเราเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีน้ำนะคะ ที่ใช้เป็นส่วนผสมค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารขจัดคราบนะคะ เป็นตัว เทนซาริล นะคะ เอส ซี บี เอส หกสิบ นะคะ แล้วก็มีน้ำหอมเนี่ยค่ะ น้ำหอมนะคะ อันนี้น้ำหอมกลิ่นดาวนั่น เขาบอกว่ากลิ่นดาวนั่นนะ <laughs> และตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ ตัวเขาเรียกอะไรอะ สารกันบูดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ทั้งหมดนี้จะเป็นสำหรับ ยี่สิบ กิโล แต่ว่าเราให้แบ่งเป็นสี่ อย่างละสี่ เป็นสี่ส่วนนะคะ สี่ส่วน เพื่อว่าเราจะทำทีละน้อย เพราะว่าเราไม่อยากเมื่อยมือ วันนี้เราจะมาใช้อ่างนะคะ อ่างผสม เราเริ่มจากตัว เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ก็คือตัวนี้นะ เอ็น เจ็ดสิบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถุงนี่นะ อย่าทิ้งนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ จนกว่าเราจะเอาไปล้างน้ำนะ เราไปล้างน้ำแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ได้อีกนะ ล้างให้สะอาด เสียดายของค่ะที่อยู่ข้างใน จาก เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เราจะมาใส่ตัวนี้ค่ะ เกลือนะคะ โซเดียมคลอไรด์นะคะ ลงไปเลยนะคะ สูตรเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวเราจะใส่ไว้บนเหนือคลิปนะคะ ให้เห็นกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องผสมก่อนเลยค่ะ เพื่อให้ละลายง่ายนะคะ เราจะใส่เกลือไปกับหัวแชมพูก่อนนะคะ คือ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ กับโซเดียมคลอไรด์ก่อนนะคะ นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เขาก็ผสมกันดีแล้วนะคะ เพื่อให้ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ละลายง่ายในน้ำนะคะ เราเลยต้องใส่โซเดียมคลอไรด์ลงไปนะคะ สำคัญมากนะคะ ขั้นตอนนี้ เมื่อเกลือนะคะ โซเดียมคลอไรด์นะคะ ผสมกับ เอ็น เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ปกติแล้วเขาให้ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเติมสารขจัดคราบนะคะ หรือ เทนซาริล เอส ซี บี เอส หกสิบ นะคะ ให้ใส่น้ำก่อนก่อนจะใส่สารขจัดคราบ แต่วันนี้นะคะ เราใช้เครื่องกวนนะคะ ความจริงเราจะอยากใส่สารขจัดคราบไปก่อนเพื่อที่จะทำให้เราผสมอย่างง่ายนะคะ แต่เกรงว่าสารมันจะไม่ละลายดี เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำลงไปค่ะ ส่วนหนึ่ง ใส่น้ำลงมาเลยค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะ ทีละนิดค่ะ จนกว่าเขาจะละลายนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะมันจะเกิดฟองค่อนข้างเยอะค่ะ เนี่ย เราดูนะคะ พอเขาผสมเข้ากันดี เราก็จะค่อยๆทยอยใส่เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ใส่ไปอีกนิดนึงได้ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าเขายัง ยังเวลาไม่ผสมกันดีก็จะเห็นเป็นระหว่างน้ำกับน้ำยานะคะ เห็นชัดเลย แต่ว่าเวลารอสักพักหนึ่งมันจะผสมเข้ากันเรื่อยๆ เราก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ เคยทำลง ยี่สิบ กิโลพร้อมกันนะคะ โดยใช้มือกวนเนาะ กว่าผสมกันได้เมื่อยมือมาก อ่า ตอนนี้ผสมกันแล้วค่ะ ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปอีก อืม จะให้ดีนะคะ ปิดฝาลงไปเลยค่ะ อืม ปิดฝานะคะ แล้วก็เปิดตัวนี้ อ่า ใส่เข้าไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ ตอนนี้เราใส่น้ำลิตรครึ่งนะคะ หมดเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ กันฟองมันออกนะคะ การกระเด็นกันฟองออกเนาะ เราก็ใส่เข้าไปหมดเลย สบายๆค่ะ ลิตรครึ่งใส่ไปแล้วไม่มีปัญหาจ้า ตอนนี้เราเพิ่มจากขวดที่สองนะคะ อ่า ใส่ลงไปได้อีกหน่อยนึงค่ะ เหมือนน้ำมันจะแยกกับน้ำยาเลยเห็นไหมคะ แต่พอเรารอได้สักพักหนึ่งให้เขาปั่นสักนิดหนึ่งมันจะเกิดความหนืดเมื่อเขาผสมกันเต็มที่แล้ว เราก็จะเพิ่มน้ำได้นะคะ เราเอาเป็นว่าตอนนี้เราใส่ไปประมาณสองลิตรเนาะ เราพอให้เขาผสมกันก่อนแล้วเราจะเทออกมาทิ้งไว้ที่อ่างพักนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ถ้าเราไม่อยากเมื่อยมือเนาะ เราจะใส่ตัวสารขจัดคราบนะคะ ลงไปในนี้เลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอเรียกว่าเป็น เอส ซี บี เอส หกสิบ นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปล้างในถุงแล้วก็เทใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนี่ ทีนี้ก็รอปั่นให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะนำลงมาที่อ่างใหญ่นะคะ อ่างใหญ่ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่น้ำทั้งหมดให้ครบ แล้วก็น้ำหอมและสารกันบูดก็คือส่วนผสมอื่นๆนะคะ ตอนนี้เราพยายามทำให้เขาเข้ากันให้ได้ดีก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานวดมือเพิ่มเป็นเวลานานนะคะ และตัวนี้นะคะ ตัวน้ำหอมนะคะ นี่ น้ำหอมที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ นี่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ใส่เข้าไปเลย และตัวสารสกัดนะคะ เราก็ใส่ไปได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือสารกันเสียนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ห้า มิลลิลิตร จะเห็นได้ว่าตอนนี้เข้ากันได้ดีแล้ว แต่ความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะคะ เพราะจากน้ำ ห้า ลิตร เราใส่ไปแค่เพียง หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ สอง ลิตร เท่านั้นเองนะคะ ประมาณ สอง ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งครึ่งตอนนี้นะคะ เราจะหยุดไว้ก่อนนะคะ พอชไว้ก่อน หยุดเครื่องไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เปิดฝาเนาะ แล้วเราก็จะแบ่งลงในอ่างที่เราเตรียมไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ เทลงไปเลย ใส่ครึ่งเดียวพอค่ะ เหลือครึ่งหนึ่งเราเอากลับมาตั้งที่เดิมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอีกขวดหนึ่งลงไปเลย เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนนะคะ เพื่อความมั่นใจ อ่า ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เรามั่นใจปริมาณแล้วเราทำมานานแล้วเราใส่ไปเลยขวดหนึ่งนะคะ อ่า เมื่อตอนนี้นะคะ เราดูแล้วว่าเขาผสมกันดีแล้วนะคะ ในส่วนของตัวที่เราผสมน้ำไปนะคะ เราก็สามารถปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมา นี่ ยกขึ้นมาเทใส่อีกกระมังหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ดูความเข้มข้นนะคะ ดูความเข้มข้น อันนี้คือผสมกันอย่างดีแล้วนะคะ แล้วกลับไปตั้งเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วเราเอาอีกตัวที่เราแบ่งเอาไว้ตอนแรกนะคะ กลับเข้าไป เอาน้ำอีกขวดนึงค่ะ เทใส่กระมังก่อนเพื่อเป็นการล้างนะคะ อ่า ค่อยๆหยุดก่อนค่ะ เออ ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกระมังอีก ทำอย่างนั้นซ้ำๆนะคะ เพื่อเอาของเก่าลงมา เรามีพายด้วย เราจะเอาพายปาดลงมาด้วยค่ะ อืมใส่ลงมาค่ะ ใส่ลงมาอีก น้ำเทให้หมดค่ะ ทำแบบนี้จนกว่าน้ำจะหมดได้เลยนะคะ รอหน่อยค่ะ อ่า ได้อีกครั้งหนึ่ง ทำแบบนี้จนกว่าน้ำจะหมดนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วทีนี้เราก็ ตัวสุดท้ายนี่เรากลัวว่ามันจะล้นเนาะ ปิดให้หน่อย อ่า ปิดให้หน่อย มือเดียวจะไม่ถนัด เดี๋ยวต้องให้น้องช่วย โอเค ลงล็อกแล้ว เราลองเปิดก่อนค่ะ แล้วก็สังเกตว่า โอเค พอปั่นแล้วไม่ล้นเนาะ ใส่น้ำที่เหลือลงไปได้ค่ะ อันนี้เท่ากับเราใช้น้ำทั้งหมด สาม ขวดแล้วนะคะ สาม ขวดนั่นก็คือจำนวน เอ่อ สี่จุดห้า ลิตรนะคะ สี่จุดห้า ลิตร เมื่อกี้เราตกลงกันไว้ที่ สี่ ขวดนะคะ นี้เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ดูว่าเข้มข้นมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะทำจากตรงนั้นนะคะ มาผสมลงนี่ แล้วก็จะใส่ วันนี้เราเอาเตรียมสีผสมอาหารไว้ด้วยนะคะ สีม่วงนะคะ เพื่อที่เราจะแยกให้ออกว่าเวลาเราใช้เราทำน้ำยาเนี่ย อันไหนคือแชมพูสระผม อันไหนคือ เอ่อ น้ำยาซักผ้า อันไหนคือน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวจะสับสนกันไปหมดนะคะ ในเมื่อบ้านเราทำเองหมดทุกอย่าง วันนี้นะคะ สำหรับน้ำยาซักผ้าเราก็เตรียมสีม่วงไว้นะคะ เป็นสีผสมอาหารธรรมดาเรานี่แหละค่ะ อ่า จากที่สังเกตดูนะคะ ดูน่าจะผสมกันเข้าที่แล้ว เราก็ปิดเครื่องนะคะ แล้วก็เปิดฝายกลงมาเลย ผสมกันกับตัวแรกที่เราทำเอาไว้นะคะ อืม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเอากลับไปตั้งเหมือนเดิมค่ะ เราก็เอาน้ำขวดสุดท้ายที่เหลือค่ะ ใส่ลงไป นี่
อันนี้กี่ขวด
อันนี้ก็น้ำสะอาดธรรมดานะคะ โอเค เราหยุดไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วเราก็ทำสะอาด ทำความสะอาดด้วยตัวนี้นะคะ เบื้องต้นในบริเวณรอบข้าง อ่ะ ช่วยพี่หน่อย นี่นะคะ ตรงบริเวณรอบข้างนะคะ วันนี้เราก็ได้น้องๆสองสาวนะคะ จากทีมงานขนมลุงกับป้านะจ๊ะ มาช่วยเราในการทำให้เขาโชว์หน้าสักหน่อย เดี๋ยวเขาจะอึดอัด เห็นแต่มือแต่ไม้ อ่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ อ่ะ แล้วก็เทกลับลงมาค่ะ เอาปั่นก่อนดีกว่านี่ เห็นไหม เห็นไหม มันเป็นเม็ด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 นี่ ปั่นเขาซะหน่อย อ่า อ่า โอเคค่ะ ใส่ลงมาได้เลย และทำแบบนั้นซ้ำๆกัน เอาเทลงมาเลยค่ะ ส่วนนั้น ให้เขามาละลายใน ในนี้ อ่า โอเคค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ก็คือตัวนี้นะคะ กับตัวนี้เราจะทำน้ำ ทำ ทำความสะอาดด้วยน้ำขวดนี้นะคะ และทุกตัวก็จะมาผสมลงในนี้ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการคนให้เข้ากันเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ เพียงนิดเดียวนะคะ เพื่อให้เทมาเลยค่ะ น้อยๆน้อยๆน้อยๆก่อนค่ะ อ่า เพื่อให้เราจำแนกได้ถูกว่าสีอะไรเป็นสีอะไรพอแล้ว เนี่ย แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ แค่นี้ก็เยอะแล้ว แต่ว่าอยู่ๆไปเขาก็จะจางของเขา เพียงแค่ให้เราแยกออกค่ะว่าขวดไหนนะคะ เป็นน้ำยาอะไรเท่านั้นเองนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็กรองใส่ขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ ถือเป็นอันจบพิธีจ้า